ຊີ້ນยังน้อยไม่ค่านี่
บนอันเมนเมนเมนตอนโลกสิบห้า
เม่น ของดีเด้อพี่น้อง ซี้นเหม็น
เมนอันเนี้ย ตอนหนึ่งหกสิบห้าโลหนึ่งแสนเศร้า
โลเท่าไหร่เนาะ เขียด
ป้านะสี่สิบก็หนังนะ
โอ้ หอกระแตหมู
ได้แล้วให้เจ้าทีที่มาอยู่แล้วอย่าเมื่อเมื่อ
บรรยากาศพี่น้องตลาดเช้าเนาะนครไกรสอนพรหมวิหารพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาพี่น้องเนาะมาเลาะเบิ่งเลาะชมพี่น้องบรรยากาศเนาะ ตลาดเช้านครไกรสอนมัน แนวอยู่แนวกินพี่น้องโคตรหลายโอ้ เบิ่งพี่น้อง อันนี้คือมีหอยเนาะ หอยจูบ หอยจูบกบ
พาพงคนมาคุยแลนมา
กบมีตัวใหญ่
เฮ็ดแบบนี้แหละสบาย
ๆอ่ะพี่น้องบรรยากาศสดเนาะตลาดเช้านครไกรสอนมื้อนี้ แนวอยู่แนวกินพี่น้องโอ้ทางนี้ปลานิล
สีเหลืองโอ้มึงไง แม่กูอยากนอนกูก็ว่าอยู่กูกิน ลอยนะ
ปลานิลปลาดุกโอ้ปลาดุกปลาข่อ
เธอละหาแม่เธอละหาแม่ อ่าจะอยากตาย หลักกูเลยว่ากูกูมือตากูเห็นแล้วกูขอไปหลินโทรศัพท์ก็ได้นะ ซื้อมาซื้อมา
นี่ทางนี้
เห็นแล้วหวยอัน
ปลาธรรมชาติโอ้โคตรหลายพี่น้องเลย ทางนี้ กบเขียดโอ้ เบิ่งพี่น้อง
เอาบ่สี่สิบห้า
เขียด
ป้านะสี่สิบก็หนังนะ
หอกระแตหมู
ได้แล้วให้เจ้าทีที่มาอยู่แล้วอย่าเมื่อเมื่อ
โอ้เบิ่งทางนี้พี่น้องเขียดน้อย แนวอยู่แนวกินโอ้ยหลายแฮงพี่น้อง เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ซี้น
พูดไรนะ
โอ้ซี้น
ใส่ชงใส่ชงไป
ใช่แต่บ่ได้รุดอัน
ซี้นซี้นซี้น
ตอนหกสิบบ่รุดรุดบ่ได้ รุดบ่ได้ว่าซั่นซะ
ซี้นยังน้อยไม่ค่านี่
บนอันเมนเมนเมนตอนโลกสิบห้า
เม่น ของดีเด้อพี่น้อง ซี้นเหม็น
เมนอันเนี้ย ตอนหนึ่งหกสิบห้าโลหนึ่งแสนเศร้า
โลเท่าไหร่เนาะ ຊີ້ນເໝັນ
กินแม่น
ของดีเด้นี่เนาะ
เออ
ของหายาก
มันออกเป็นยามอันนี้ยามมันออกมันจะออก
เออ
โอ้ยันแสน
ຊີ້ນເໝັນพี่น้อง
ยันแสนนี่นะ บ่อยากปานใดได้กาแฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวตู้เย็นนะประกันตู้แช่
โอ้พี่ ทางนี้สิเป็นโซนป่าบาด โซนปลานิล
อารามนะ
<laughs> ปลา
นี่นี่มาถ่ายรูปอาหารขายเครื่อง
ไก่ลาดพี่น้อง เนาะ โอ้ย <laughs> โอ้ทางนี้ ไก่ลาดโอ้ยปู
ก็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 ลาวมาเลย
เลาะมาทางนี้บาด ทางนี้สิเป็นโซนผักบาด โอ้กระปูแดง
ปูนาเด้อ
กระปูแดงพี่น้อง
เรื่องกาวรวบตัวแม่เลย ตัวแม่แม่นแข็งแรงเบิดกับปูซ้ำนี้ประคัน ไก่ หาที่เขายังเห็นเขาน้อย
ห้าละ ได้ไหมมาหน่อยบ่
หมอหนู
ทางนี้เขียดน้อยเนาะ
เก้าพัน
ฮะ
เก้าพันมาหน่อย
หมอทำสื่อ หมอน้อย
มาหน่อย มาหน่อย
มาทางพี่โซนผักพี่น้องบาด เป็นตลาดที่ว่าใหญ่แฮงเนาะ โอ้พี่น้องปลาค่อ <laughs> ปลาค่อปลา
มากระบกเจกันยา
สามมาสิบสามรอบเด้อ สามถุงสหาก็ได้คุณแม่ ผักชี สามสิบก็ได้
เออเออ
หวาน เมื่อขันนำ
เอาเอา
มาเอาเอาเอา
เจียวสอง
เด็กทำมาแดกแกงได้เจ้ามาแดกเกลือ
หนึ่งหนึ่งอย่างเดียว
อืม